ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนพี่พิมพ์เองนะคะ หลังจากที่กลับจากเมืองไทยได้1 เดือนนะคะ แล้วก็ทำศัลยกรรมได้ประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ ตรงนี้ก็อันดับแรกพี่พิมพ์กลับไปครั้งนี้พี่พิมพ์ได้ไปทำการแก้จมูกนะคะ เอากระจมูกอันเดิมออกนะคะ ที่โดนแบบว่ามีกระดูกหูที่จริงเป็นแบบ กระดูกหูล่องหนค่ะเอาถอดออกมาแล้วไม่เจอนะคะ เป็นแกนสำเร็จสุดฤทธิ์นะคะ ทีนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ถือว่าเรียนรู้กันไปนะคะ ตรงนี้ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ตอนนี้ก็ได้ทำการแก้จมูกโดยคุณหมอประดิษฐ์เจริญพงศ์โดยที่ประจำการอยู่ที่ mdclinic สาขาลาดพร้าวนะคะ ตรงนี้ก็ทรงเป็นไงคะ ข้างไหนก็สวยใช่ไหมแบบว่า แล้วก็ตัดปีกจมูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทรงก็สวยเนาะพี่พิมพ์ชอบประทับใจมากเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ คุณหมอ ประดิษฐ์นะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องบิวตี้นะคะ ที่ดูแลพี่ทั้งน้อง ใครอีกนะ น้องกี้น้องเด่นน้อง ใหม่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็แล้วก็ขอขอบคุณใครอีกเอ่ยใบบัวน้องจงน้องจอยพี่ในที่ห้องผ่าตัดต่างๆ ทุกๆคนนะคะ ตรงนี้แล้วก็ต่อไปก็เป็นเคสของหน้าอกนะคะ จากที่เราตกลงกันไว้ว่าจะทำ400นะคะ พอคุณหมอท่านได้ใส่เข้าไปเสร็จแล้วทีนี้เสร็จ โอเค อันดับแรกพี่พิมพ์ให้โจทย์ไปว่า1ต้องการให้นมชิด แล้วก็ใหญ่ขึ้น ไม่ตกขอบ เสร็จก็คือตกลงกันที่ 400 cc ของแซบบินไม่ใช่ 400 cc 395 cc ของแซบบินนะคะ ตรงนี้เพราะเขาไม่มี 400 ใช่ไหมคะ เสร็จทีนี้ ก็ใส่เข้าไปแล้ว 400 cc ก็คือยังห่างอยู่ คุณหมอก็เลยต้องคู่นั้นออก แล้วก็ทิ้งไป แล้วก็เลือกทำการตัดสินใจกันแบบเร่งด่วนนะคะ ในห้องผ่า โดยเอา ยูโรซิลิโคน 450 cc ตรงนี้มาใส่ให้พี่พิมพ์ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ตรงนี้ก็ทำให้แบบว่าอกอิ่มได้ใจนะคะ นิ่มเลยนะคะ 2 เดือนนี้คือแบบว่าประทับใจมากเลยนะคะ ตรงนี้เห็นไหม แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แผลก็จะอยู่ใต้ราวนมตรงนี้นะคะ นิดเดียวค่ะ ความกว้างอยู่แค่นี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันก็ค่อยจางจางจางไปนะคะ การดูแลรักษาแผลก็ง่ายดายนิดเดียวแค่นั้นแหละค่ะ ข้อคุณก็ตามที่คุณหมอสั่งให้ยงให้ยามาทานั่นทานี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างเห็นไหมคะ เราใส่เสื้อผ้ามาเราก็จะสวยแบบว่า นั่งแอบหย่อนนมเบาๆอะไรอย่างเงี้ยแบ๊วๆใส่ผู้ชายโอ๊ย ตอแหลดอกทองมากเลยค่ะอ่ะฮะ แล้วก็จมูกก็เนี่ยพี่พิมพ์ชอบมากค่ะ ตรงนี้ก็แบบว่า สวยเนาะอ่าฮะทำให้เราดูดีขึ้นนะคะ จากเมื่อก่อนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันสุดท้ายที่พี่พิมพ์ทำมาก็คือ การไปดึงหน้าค่ะ นี่ค่ะ แต่ก่อนวิธีของอีก้อนซิลิโคนที่ฉีดมันจะอยู่ต่ำใช่ไหมคะ นี่เสร็จคุณหมอได้ทำการดึงหน้าโดยการกรีดตรงนี้เป็นรูปหยดน้ำลงมาอย่างนี้ แล้วก็ควานไปข้างหลังหู แล้วก็ทำการ ยัดเย็บชั้นกล้ามเนื้อดึงชั้นกล้ามเนื้อเสร็จ1ชั้นแล้วก็ชั้นผิวหนังปิดลงไปอีกนะคะตรงนี้ก็ทำให้มันดูแบบกระชับขึ้นมานะคะแล้วก็หลายคนถามว่าทำไมพี่พิมตอนแรกพิมบอกว่าพี่พิมจะเอาคางออกด้วยพี่พิมก็อยากให้ตรงนี้มันเสร็จไปเป็นรอบเราก็จะได้เห็นว่าสิ่งที่เราต้องทำต่อไปแก้เป็นยังไงตอนนั้นเราไม่อยากให้มันแบบว่าโถกระหน่ำมากมายเข้าใจไหมคะแผลพี่พิมจะให้ดูนะคะ ไม่เห็นนมพี่พิมนะ เห็นไหม นี่เห็นไหม เนียนข้างนี้ล่ะคะข้างนี้จะโดนโกนผมเยอะนิดนึงก็ไม่เข้าใจค่ะ คงจรมันยาวอะค่ะเดี๋ยวพี่พิมจะเปิดให้ดู เห็นไหม นี่ค่ะ แต่พี่พิมจะบอกว่าการทำดึงหน้านะคะพิมแนะนำว่าคุณหนึ่งคุณอย่าพูดมากสองคุณห้ามหัวเราะมากคุณจะต้องแบบว่าดูแลรักษาตัวเองให้ดีแต่พี่พิมไปเมืองไทย1เดือนใช่ไหมคะทำการดึงหน้าอะไรเสร็จพี่พิมก็ต้องพาสามีตะรอนทำนั่นทำนี่พาคุณแม่ไปทำพาสปอร์ตโน่นนี่นั่นต่างๆนานาเข้าใจไหมคะมีทั้งเคสหัวเราะฮ่าฮ่าคือขั้นอันดับแรกนะคะแผลมันจะแห้งง่ายมากด้านหน้าค่ะ เสร็จแล้วก็คุณหมอก็จะมีแผลด้านหลังตรงนี้ซึ่งตรงนี้ค่ะเห็นไหมสามเหลี่ยมตรงนี้เราจะต้องการพูดอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นการเคลื่อนไหวเลือดมันก็จะเริ่มแผลมันก็จะเริ่มแห้งๆไล่ลงมาพอพี่พิมพ์หัวเราะเยอะเสร็จตรงนี้เลือดมันก็จะมากองอยู่ตรงนี้เยอะทำให้เขาเรียกเป็นตกเป็นสะเก็ดที่ใหญ่ตรงนี้ค่ะพี่พิมพ์ก็จะมีแผลตรงนี้นิดนึงแต่ถามว่าพี่พิมพ์ซีเรียสไหมไม่นะคะเพราะพี่พิมพ์ก็ต้องยอมรับกับมันตรงนี้นะคะแต่คือพี่พิมพ์ก็ happy กับแผล ด้านหน้าด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้หน้าเราดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะคะตรงนี้พี่พิมพ์ก็ประทับใจค่ะขอบคุณทีมงานของคุณหมอประดิษฐ์ด้วยนะคะตรงนี้นะคะ ทุกครั้งไปก็จะมีความสุขนะคะได้เห็นสิ่งสวยๆงามๆนะคะทำให้เราแบบว่า ผู้หญิงอยู่สวยจริงๆค่ะแต่ผู้หญิงอยู่สวยผู้หญิงก็จำเป็นต้องมีเงินนะคะก็ต้องทำมาหากินแล้วกันนะคะหาเงินหาทองกันไปนะคะตรงนี้ก็ ถามว่า ชีวิตเราดีขึ้นไหมตรงนี้เราก็มีความสุขทุกครั้งที่เราดูหน้าเราก็แบบโอ๊ยทำไมมันตรงนี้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 แต่มันก็หายไปเยอะนะคะถามว่าซิลิโคนไม่ได้หายนะคะของพี่พิมพ์เป็นการดึงขึ้นไปอย่างนี้นะคะเดี๋ยวรอบหน้ากลับไปพี่พิมพ์ก็จะเอาคางออกเห็นไหมคะเมื่อคางออกเราก็จะเป็นอย่างนี้ มันก็จะดูดีขึ้นเข้าใจไหมโดยที่มันไม่เป็นกรวยตรงนี้เข้าใจไหมคะโอเคค่ะก็ขอขอบคุณ คุณหมอประดิษฐ์เจริญพงศ์นะคะคุณหมอปูด้วยนะคะแล้วก็คุณหมออำนวยนะคะทีมงานในห้องผ่าตัดนะคะแล้วก็ข้างหน้านำทีมโดยน้องจอยแล้วก็น้องอีกคนนึงนะคะแล้วก็ทีมพรีเซนเตอร์สาวสวยนะคะนำทีมโดยน้องบิวตี้มาร์กี้เด่นนะคะตรงนี้นะคะแล้วก็เพื่อนของน้องบิวตี้คนน้องใหม่นะคะตรงนี้ก็ขอบคุณค่ะทุกๆคนนะคะที่ดูแลแล้วก็ไปเที่ยวไปสนุกสนานกันเมาท์มอยซอยหยวกกันแล้วที่สำคัญนะคะแม้กระทั่งหลังผ่าตัดนะคะนางก็จะไม่ใส่พี่พิมพ์ขา แผลผ่าตัดเป็นไงบ้างคะ จมูกเป็นไงบ้างคะ รูจมูกเป็นไงบ้างคะ ทุกอย่างเป็นไงบ้างคะ หน้าอกเป็นไงบ้างคะ ชิดมาตันหยงพอไหมคะ แผลเป็นไงบ้างคะ ประทับใจไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันก็นิ่มนะคะ แล้วยูโรซิลิโคนนะคะ เป็นถุงทรายนะคะ จะเป็นแบบว่าเราก็นวดนวดนะคะ แต่คือเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจเหมือนถุงเรียบสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คุณภาพ thumb up ความสวย thumb up ฝีมือ thumb up นะคะ แล้วก็ความสะอาดของคลินิก thumb up การให้บริการทั้งข้างหน้า ข้างในแล้วก็สาวๆพรีเซนเตอร์ thumb up ค่ะ ที่สำคัญเป็นกันเองมากค่ะตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราได้เจอคนที่ติดตามเราด้วยนะคะ หลายคนก็ไปทำศัลยกรรมที่นั่นเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ love you guys ให้ดูชุด อุ้ย โอ๊ยมันอะไรที่แอมเสียวอีกแล้ว ของ Cat Space อีกแล้วนะคะตรงนี้ Love you guys.